สวัสดีค่ะ Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ช่วยเหลือฟื้นฟู และรักษาสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ให้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ แคมเปญ We Grow ปลูกเพื่อความยั่งยืน ฟื้นฟูป่าในพื้นที่ 4 ต้นน้ำ ปิงวังยมน่าน มุ่งสู่เป้า 100,000 ต้นในปีนี้ โดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ เดินหน้าต่อ ปลูกต้นไม้ในพื้นที่ 4 ต้นน้ำยุทธศาสตร์ ปิงวังยมน่าน โดยหลังจากที่มีการคิกออฟครั้งแรกในพื้นที่ต้นน้ำยม บ้านดอนชัยป่าแขม ตำบลออย อำเภอปง จังหวัดพะเยา แล้วยังได้มุ่งหน้าสู่เป้าหมายต่อไปในพื้นที่ บ้านศพขุน ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน เริ่มปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการฟื้นฟูป่า รักษาระบบนิเวศ ดินน้ำป่า จำนวน 100,000 ต้น โดยมีผู้เข้าร่วมงานจำนวน 170 คน อาทิ ภาคีเครือข่ายจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคการศึกษา ภาคชุมชน นอกจากนี้ตลอดระยะเวลา 5 ปี เครือยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาสังคม และชุมชนต่างๆ ในพื้นที่ทางภาคเหนือ ร่วมปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า 58,224 ต้น จำนวน 6,000 ไร่ และในปีนี้จะมีการปลูกต้นไม้ในปี 2563 อีกจำนวน 100,000 ต้น บนพื้นที่ต้นน้ำ ปิงวังยมน่าน ตลอดจนพื้นที่ต้นแบบงานด้านความยั่งยืน อย่างในพื้นที่บ้านศพขุนจากอดีตสู่ปัจจุบัน ซึ่งโครงการบ้านศพขุนโมเดล มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 89 คน มีพื้นที่ถือครองทั้งหมด 5,052 ไร่ เป็นพื้นที่ดอยหัวโล้น เนื่องจากบ้านศพขุนได้ประสบปัญหาในหลายมิติ เช่น เรื่องของปัญหาพื้นที่ทับซ้อน แหล่งน้ำทางการเกษตร และปัญหาหมอกควันไฟป่า ที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต และการส่งเสริมองค์ความรู้ทางด้านการศึกษาค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Good News ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ